สวัสดีค่ะทุกคนนะคะ วันนี้นะคะน้ำก็จะมาพูดถึงครีมตัวนี้เนี่ยที่น้ำใช้ตัวนี้เนี่ยชอบมากๆนะคะ ต้องเกริ่นนะคะว่าน้ำเนี่ยเป็นคนที่แบบมีริ้วรอยเนี่ยเยอะมากๆเลยนะคะ ทั้งฝ้ากระจุดด่างดำอันนี้ก็คือแบบหายไปแล้วนะคะ ตัวนี้คือแบบใช้แล้วดี work มากๆเลยนะคะ ครีมตัวนี้เลยนะคะมีชื่อว่า Rayshi นะคะ Youth White นะคะ Preserve นะคะ Moisturizer Cream ตัวครีมตัวนี้น้ำชอบมากๆเลยนะคะเพราะว่าสารสกัดของเขาเนี่ยถึงห้าชนิดเลยนะคะ แล้วก็ได้รับรางวัลด้วยนะคะ Nano ห้าสิบ Award จากประเทศ ยู เอส เอ นะคะ คนไหนเนี่ยที่กลัวว่าจะแพ้ง่ายนะคะ ไม่ต้องกลัวเลย อันนี้ก็คือคนที่แพ้ง่ายสามารถใช้ได้เลยนะคะ เพราะว่าของเขาเนี่ยเป็นออร์แกนิกเนาะ อันนี้ก็คือทาไปเลยนะคะ ที่หน้าแบบนี้เลยนะคะ ถ้าจุดแบบนี้เลยเนื้อครีมของเขาเนี่ยดีมากนะคะ มันจะค่อยๆนะคะ ซึมเข้าผิวนะคะ ทำให้ผิวของเราดูชุ่มชื่นยาวนานเพิ่มมากขึ้นนะคะ คนไหนที่มีฝ้ากระจุดด่างดำนะคะ รอยแดงรอยดำจากสิวนะคะ ตัวนี้จะช่วยได้ดีมากๆเลยนะคะ ผิวหน้าก็จะดูฟูดูอิ่มน้ำนะคะ อันนี้คือเนื้อครีมเขาเนี่ยหอมมากเลยนะคะ หอมแบบอ่อนๆนะคะ แล้วก็รู้สึกว่าทาไปแล้วเนี่ยซึมเข้าผิวได้เร็วมากๆเลยนะคะ นี่เลยเห็นไหมคะว่าแบบดีมากอะ รู้สึกอารมณ์ที่เราทาเนี่ยดีมากๆเลยนะคะ อันนี้ไม่ต้องกลัวเลย คนไหนที่แพ้ง่ายสามารถใช้เจ้าตัวนี้ได้เลยนะคะ อันนี้ค่ะใครที่มีปัญหาแบบน้ำนะคะ อย่าปล่อยทิ้งไว้นะคะ ต้องดูแลตัวเองเลยนะคะ น้ำแนะนำตัวนี้เลยนะคะ ตอบโจทย์มากๆเลยค่ะ